การส่งเสริมพัฒนาการเด็กเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ควรต้องให้ความสำคัญนะคะ แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่เริ่มสังเกตเห็นว่าลูกมีพัฒนาการที่ล่าช้า อาจเป็นสัญญาณของโรคต่างๆได้ค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะที่โรงพยาบาลเวชธานี เรามีศูนย์ฟื้นฟูเด็กเฉพาะทางด้านระบบประสาทที่ครบวงจรมากที่สุด จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ และคนที่จะพาแนะนำสถานที่ในวันนี้นะคะ อยู่ในห้องนี้แล้วค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอิง
คุณหมอคะ การกายภาพของเด็กกับการกายภาพของผู้ใหญ่เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
คือของผู้ใหญ่เนี่ยเราสามารถบอกได้ว่าให้ทำกี่ครั้งกี่เซต แต่ของเด็กเนี่ยเราไปสั่งเขาอย่างนั้นไม่ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขามาฝึกแล้วเขารู้สึกว่าเหมือนมาเล่น ทุกครั้งที่คุณแม่บอกไปเราไปโรงพยาบาลไปเล่นของเล่นกันเนี่ยฮะ
อืม อืม
เด็กก็จะอยากมาผลลัพธ์ที่ได้มันก็จะเร็วกว่า เดี๋ยวเราไปดูทีละห้องดีไหมครับ
อ่าค่ะ
ห้องนี้เนี่ยเราเรียกว่า Adventure Room ทุกอย่างเหมือนของเล่น แต่ต้องบอกว่าเป็น
อืม
medical grade เราออกแบบห้องนี้มาเพื่อใช้ฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่
ค่ะ
หรือ gross motor ของเด็กเช่นการยืนเดิน
อื ม ค่ะ
การทรงตัว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กที่มีปัญหาพัฒนาการช้า เช่นไม่ยอมเดินสักที
ค่ะ
การยืนเดินผิดปกติ นักฝึกเนี่ยหรือครูฝึก เขาจะเลือกใช้เครื่องมือไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาอยากโฟกัสที่มัดไหน เช่นตัวบาร์ตรงนี้เนี่ยเป็น
ตัวอย่าง ค่ะ
ตัวโหน สมมุติว่าเขาอยากฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว กล้ามเนื้อแขนก็อาจจะให้เด็กโหนบาร์แล้วก็สไลด์ลงไปที่บอล
อืมค่ะ อ๋อ
เห็นไหมครับ พวกนี้บาร์พวกนี้เวลาเด็กอยู่บนนี้มันต้องใช้การทรงตัว
อืม
เด็กที่ยังนั่งไม่ได้ มีปัญหาการทรงตัวยืนเดิน ก็จะมาใช้ห้องนี้เป็นหลักครับ
อืม
พื้นที่คุณอิงเหยียบอยู่นะฮะ ไม่ใช่โฟมปกตินะครับ เป็นพื้นที่เราออกแบบมาสำหรับป้องกันการกระแทกของเด็ก เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่ามาฝึกห้องนี้เนี่ยปลอดภัยครับ อันที่สองคือไม่มีสารเคมี
อืม
ทุกอย่างเนี่ยเราใช้ medical grade เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไป
ห้องต่อไป โอเคค่ะ
นะครับ มาที่ห้องนี้เลยครับคุณอิงชื่อของเขาคือ
โอ้เพราะ
snoezelen room
Snoezelen
snoezelen room เนี่ยเป็นการจำลองนะครับ เราเรียกว่าเป็น Multi Sensory Environment
อืม ค่ะ
ก็คือจำลองสภาพแวดล้อมที่สามารถกระตุ้นประสาทสัมผัสของเด็กนะฮะไม่ว่าจะเป็นการมองเห็น
อืม ค่ะ
การสัมผัส การได้กลิ่น การสั่น นึกภาพไม่ออกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ต้องปิดไฟก่อนคุณอิง เดี๋ยว
อุ๊ย อ่ะปิดประตู
รบกวนคุณอิงปิดประตูหน่อยฮะ
อ่ะปิดประตู
นี
โอ่้ ว้าว
เริ่มจากพื้นนี้นะครับ
ค่ะ
คุณอิงลองเหยียบครับ
ปึ๊บ
อ่า
อุ๊ย
ฝ่าเท้าของเด็กมันจะมีความยิบยิบยิบ
ค่ะ อ่า ยิบยิบอยู่ที่ใต้เท้า
อ่าและอีกอย่างหนึ่งเด็กก็จะเรียนรู้ว่าเฮ้ยเวลาเหยียบแสงไฟจะออก
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาจะรู้สึกสนุก แล้วก็อยากจะเหยียบ เราไว้ทำไม
อืม
เช่นเราอยากฝึกการทรงตัว หรือเด็กบางคนที่มีปัญหาไวต่อความรู้สึกมากเกินเนี่ยครับ เราก็จะสามารถใช้ตรงนี้ฝึกได้
อืม อืม คุณหมอ แต่ตอนเนี้ยถ้าเราแนะนำกันแบบไฟมืดๆแบบเนี้ย คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นหน้าเราก็เป็นได้
เขาจะไม่เห็น
จะขออนุญาตเปิดไฟก่อนอ่า
ความสวยงามของคุณอิง <laughs> เชิญเลยครับ
ความสวยงามต้องมาที่หนึ่งอ่า
โอเค
โอเค
งั้นเดี๋ยวเราไปอันต่อไป
ไอต่อไปก่อน
อันเส้นๆตรงนี้จำลองเป็นม่านฝน วัตถุประสงค์หลักก็คืออยากให้เด็กเข้าไปอยู่ข้างใน
ค่ะ
ตรงนี้มันก็จะมีแสง แต่เตียงที่คุณอิงเห็นนะครับ
อ๋อ
มันไม่ใช่เตียงแข็งๆนะครับ
ค่ะ
มันจะเป็นเตียงที่มีการยั่วไปมาในระดับที่พอเหมาะ
อืม
เราใช้ฝึกการทรงตัวกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวของเด็ก
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปดูทางนู้น
ด้านหลัง คุณหมอแล้วท่อนี้คือท่ออะไรคะ
ที่คุณอิงเห็นไม่ใช่ตู้ปลานะครับ แต่ว่าคุณอิงต้องลองจับ รู้สึกไงบ้างฮะ
อ๋อเขาสั่นสั่นอยู่
ใช่ครับเป็นตัวที่ฝึกกระตุ้นสัมผัส
อ๋อ
การสั่นของเด็ก ไม่ว่าจะเป็นเด็กสมองพิการ เด็กกลุ่มออทิสติก เด็กดาวน์ซินโดรม หรือความพิการอื่นๆแต่กำเนิด พวกนี้ในบางคนเนี่ยเขาจะมีประสาทสัมผัสที่ไม่ไวเกิน
อืม
ก็ช้าเกิน
อืม
ตัวนี้ก็จะกระตุ้นสัมผัสของเขา
อืม
แสงไฟพวกนี้ฮะ ก็ยังกระตุ้นการมองเห็น
อืม
หลอกล่อให้เด็กมาจับ
อืมอืมค่ะ
ต้องบอกว่าในเด็กออทิสติกหรือสมาธิสั้น
ค่ะ
พฤติกรรมเขาจะค่อนข้างก้าวร้าวหรือ aggressive พวกนี้เนี่ยเราสามารถใช้เสียงดนตรีทำให้เขาสงบก่อน
อืม
เพื่อให้พร้อมที่จะเรียนรู้หรือฝึกต่อไปครับ
อืม คุณหมออิงอยากรู้ว่าอิงสังเกตมาสักพักแล้วว่ามันคือแท่นอะไรคะ
อ่า
อยู่ๆก็คือฝังเข้าไปในผนังค่ะ
คุณอิงลองกดสักปุ่มหนึ่งครับ
เฮ้อ
รู้สึกยังไงบ้างครับ ได้กลิ่นอะไรไหมครับ
มีเสียงชิด
อ่า
อื
อันนี้ก็คือเป็นการกระตุ้น
มเริ่มมีกลิ่นหอมๆค่ะ
ประสาทสัมผัสการได้กลิ่นนั่นเองนะครับ ให้เด็กรู้จักว่ากดแล้วจะมีกลิ่นออกมานะครับ แต่ละสีก็จะมีกลิ่นที่แตกต่างกันออกไป
อืม โอ้ก็จะได้ทั้งสัมผัสมือ สัมผัสด้านกลิ่น
ใช่แล้ว
ด้านสายตาด้านการมองเห็น
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับคุณอิงครบเลย
ครบเลยในห้องนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปต่ออีกห้องหนึ่งกันค่ะ
ห้องนี้นะครับเป็นห้องที่เราเรียกว่า Interactive
ค่ะ
Playground ตัวเครื่องโปรเจคเตอร์เนี่ยฮะก็จะฉาย
ค่ะ อ๋อนี่มีจออยู่ตรงนี้
ภาพลงไปบนพื้นนะครับคุณอิงแล้วก็เราก็จะมีเกมต่างๆ พวกนี้เนี่ยเราฝึกได้หลายอย่างมาก
ค่ะ
ฝึกการเคลื่อนไหว
อืม
ฝึกสมาธิจดจ่อ
ค่ะ อ๋อ
เด็กต้องคอยทำตามที่เกมให้ทำ เพราะฉะนั้นเด็กก็จะมีสมาธิจดจ่อ
อืม
หรือฝึกการคำนวณในนี้ก็จะมีเกมหลายๆอย่าง
ค่ะ อืม
คุณอิงลองเล่นดูสักเกมไหมครับ
อ่ะ ได้ค่ะ เอาเกมลูกโลกนี้ละกัน
ว่าจะชนะหรือแพ้เด็ก คุณอิงต้องต้องตีหินให้ให้แตกให้ครบนะฮะ
ปึ๊บ
เกมนี้เนี่ยนอกจากจะได้การเคลื่อนไหวใช่ไหมครับแก้มกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวกล้ามเนื้อแขน
ปึ๊บใช่ค่ะ อ่า
กล้ามเนื้อมือ
ปึ๊บ
เด็กต้องจดจ่อ
อ๋อใช่ค่ะ
เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเด็กที่สมาธิสั้นนะครับ เราก็สามารถใช้เกมนี้ในการฝึกก็จะรู้สึกสนุกถูกไหมฮะ ถ้ามาฝึกอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เด็กก็จะอยากมาแต่ถ้ามาฝึกกับ่
อ๋อใช่ใช
เหมือนคุณครูระเบียบสมัยก่อน เธอต้องทำอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่เด็กก็จะ
ค่ะ อืม
รู้สึกกลัวการฝึกไปเลยแล้วก็จะไม่อยากมาฝึก
อืม เชื่อแล้วค่ะคุณหมอว่าศูนย์นี้เนี่ยครบวงจรจริงๆ สามารถดูแลได้ทั้งเด็กที่มีภาวะสมองพิการ เด็กออทิสติกนะคะ เด็กดาวน์ซินโดรม เด็กที่มีภาวะสมาธิสั้น รวมถึงเด็กที่มีพัฒนาการที่ล่าช้า แต่ละกลุ่มเนี่ยมีระยะเวลาในการฝึกแตกต่างกันยังไงบ้างคะคุณหมอ
ก็ต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยมีปัญหาไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกเด็กเนี่ยเราจะตั้งเป็นเป้า
ค่ะ
เหมือน
อ่า
จบป หนึ่ง
ค่ะ
ถึงขึ้นป สองนะครับซึ่งทั้งหมดเราก็จะมาประเมินและวางแผนร่วมกันนะครับระหว่างทีมแพทย์หลายๆท่านกับผู้เชี่ยวชาญในการฝึกรวมถึงผู้ปกครองเพื่อให้ได้เป้าหมายที่ตรงกัน
อ๋อ ค่ะ อืม อืม อืมอา
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาในการฝึกนะครับ
ค่ะ
ต่างกันออกไปในแต่ละเด็กแต่ละคนเพราะปัญหามีหลากหลายปัญหามากก็ใช้เวลาเยอะหน่อยปัญหาน้อยก็ใช้เวลาสั้นแต่ที่แน่ๆนะครับถ้ามาในศูนย์
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ที่มีเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับทั้งการกระตุ้นด้วย
ค่ะ
snoezelen room
อืม
การใช้ robotic นะครับก็หรือหุ่นยนต์ในการช่วยฝึกรวมถึงทีมฝึกที่เข้าใจเด็กเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ระยะเวลาที่ใช้ก็สั้นกว่าการฝึกทั่วๆไปแน่นอนนะครับแล้วหมอเชื่อแน่ว่าไม่ว่าจะนานหรือช้ายังไงเนี่ยถ้าหากการฝึกนั้นทำให้เด็กหรือลูกๆของพ่อแม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ค่ะ อืม ค่ะ
กลับมายืนเดินได้เข้าสู่สังคมไปโรงเรียนได้เนี่ย
อืม ค่ะ
ไม่มีคำว่านานเกินถูกไหมครับ
อืมเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ถ้าฟังคุณหมอแบบนี้แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ หรือท่านไหนยังมีความกังวลอยู่ก็สามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้นะคะ ที่โรงพยาบาลเวชธานีค่ะ วันนี้อิงและคุณหมอมิ้นนะคะ ต้องขอตัวก่อนค่ะ ขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆกับโรงพยาบาลเวชธานี
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ